ระยะเวลากว่า สิบเจ็ด ปีในการทำงานรักษาผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับตา นายแพทย์ปานเนตร ปางพุฒิพงศ์ได้ทุ่มเทความรู้ความสามารถเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยให้ได้มีโอกาสรับการรักษาที่ทั่วถึงและมีสุขภาพตาที่ดีขึ้น
เวลาเราไปผ่าตัดเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็ไปเปิดตาคนไข้ คน คนแก่ๆที่เราเราเปิดตาก็จะยิ้มแย้มด้วยความดีใจที่เขามองเห็นเราก็ได้รับซึมซับไอ้ไอ้ความดีใจของคนไข้เราก็มีความรู้สึกดีใจแล้วเราเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับอิ่มเอิบในความรู้สึกตรงนั้น
นายแพทย์ปานเนตร ปางพุฒิพงศ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง สำเร็จการศึกษาปริญญาตรี สาขาวิทยาศาสตร์และแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย จากนั้นศึกษาต่อแพทย์ประจำบ้านด้านจักษุที่โรงพยาบาลราชวิถี จบแล้วเข้าเป็นแพทย์ประจำที่โรงพยาบาลสงฆ์ ก่อนมาอยู่ที่โรงพยาบาลเมตตาประชารักษ์วัดไร่ขิง จนปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาล เพื่อให้การรักษาด้านจักษุได้ผลดียิ่งขึ้น ท่านได้พัฒนาและคิดค้นเทคโนโลยีเพื่อการรักษาที่มีประสิทธิภาพ อาทิ เมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้พัฒนาเทคนิคการผ่าตัดสลายต้อกระจกด้วยอัลตราซาวด์ให้เหมาะสมกับผู้ป่วยคนไทยที่มีเลนส์ตาแข็งได้เป็นผลสำเร็จ ซึ่งในสมัยนั้นถือว่าเป็นการผ่าตัดที่ทันสมัยมาก จึงได้รับเชิญไปสาธิตการผ่าตัดในประเทศต่างๆ และในปีเดียวกันนั้นที่ประเทศอิตาลี ท่านได้รับการโหวตจากหมอกว่า แปดร้อย คนให้เป็น Best Surgeon นอกจากเป็นจักษุแพทย์แล้ว ท่านยังมีความสนใจในด้านเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์ ซึ่งนำมาใช้พัฒนาและประดิษฐ์เครื่องมืออุปกรณ์ช่วยเหลือทางการแพทย์อีกเป็นจำนวนมาก อาทิ หุ่นยนต์ตรวจตา ซึ่งเป็นโครงการที่จะทำร่วมกับ เน็กเทค ซึ่งจะช่วยทำงานแทนแพทย์ในกรณีที่ผู้ป่วยอยู่ห่างไกล ทำให้สามารถติดตามผลการรักษาผู้ป่วยได้ดีขึ้น โดยเฉพาะหลังการออกหน่วยผ่าตัดต้อกระจก และในกรณีผู้ป่วยที่มีภาวะฉุกเฉินทางตา เช่น เกิดอุบัติเหตุ หรือเป็นโรคต้อหินเฉียบพลัน ผลงานด้านการแพทย์สาขาจักษุวิทยาของนายแพทย์ปานเนตร ปางพุฒิพงศ์เป็นที่ยอมรับทั้งในและต่างประเทศท่านได้ทุ่มเทการทำงานเพื่อรักษาผู้ป่วยทางจักษุโดยไม่แบ่งแยกผู้ป่วย ร่วมออกหน่วยแพทย์ผ่าตัดต้อกระจกและหน่วยแว่นตาให้ผู้ป่วยในต่างจังหวัดที่ด้อยโอกาสปีละหลายครั้งอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ยังเป็นนักศึกษาแพทย์จนปัจจุบัน ได้ริเริ่มและดำเนินโครงการธนาคารแว่นตาซึ่งรับบริจาคแว่นตามาปรับปรุงสภาพและจัดเก็บด้วยระบบคอมพิวเตอร์ก่อนส่งมอบให้แก่ผู้ที่มีปัญหาทางสายตาแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กนักเรียนในชนบท คณะอนุกรรมการคัดเลือกและเผยแพร่ผลงานดีเด่นของชาติในคณะกรรมการเอกลักษณ์ของชาติสำนักนายกรัฐมนตรี จึงเห็นสมควรยกย่อง นายแพทย์ปานเนตร ปางพุฒิพงศ์เป็นบุคคลดีเด่นของชาติสาขาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีด้านจักษุวิทยาประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด